จงฟังเถิดโออิสราเอลวันนี้ท่านกำลังข้ามยาเดน เพื่อเข้าไปยึดครองประชาชาติที่ใหญ่และแข็งแกร่งกว่าท่านเมืองใหญ่และมีกำแพงสูงถึงฟ้า ประชาชนที่ใหญ่และสูงเป็นเชื้อสายของอานาคิมซึ่งท่านรู้จักและได้ยินกล่าวว่าใครจะยืนหยัดต่อหน้าเชื้อสายของอานักได้ และเจ้าจะรู้ในวันนี้ว่ายาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าคือผู้ที่ผ่านไปข้างหน้าเจ้าดังไฟที่เผาผลาญพระองค์ทรงทำลายและปราบปรามพวกเขาต่อหน้าเจ้า ดังนั้นเจ้าจะขับไล่และทำลายพวกเขาอย่างรวดเร็ว ดังที่ยาฮูอาได้ตรัสแก่เจ้า อย่าคิดในใจของเจ้าหลังจากที่ยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าได้ขับไล่พวกเขาออกไปต่อหน้าเจ้าแล้วว่าเพราะความชอบธรรมของข้าพเจ้ายาฮูอา จึงนำข้าพเจ้าเข้ามาครอบครองแผ่นดินนี้แต่เป็นเพราะความชั่วร้ายของประชาชาติเหล่านี้ที่ยาฮูอา กำลังขับไล่พวกเขาออกไปต่อหน้าเจ้า ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมของเจ้าหรือความเที่ยงธรรมของใจเจ้าที่เจ้าเข้าไปครอบครองแผ่นดินของพวกเขาแต่เป็นเพราะความชั่วร้ายของประชาชาติเหล่านี้ที่ยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าขับไล่พวกเขาออกไปต่อหน้าเจ้าเพื่อสถาปนาพระวจนะที่ยาฮูอา ได้ปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของเจ้าแก่อับราฮัมแก่ยิชากและแก่ยาโคบ และเจ้าจะรู้ว่ายาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าไม่ได้ประทานแผ่นดินดีนี้ให้เจ้าครอบครองเพราะความชอบธรรมของเจ้าเพราะเจ้าเป็นชนชาติที่คอแข็ง จงจำไว้อย่าลืมว่าเจ้าได้ยั่วยุให้ยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าพิโรธในถิ่นทุรกันดารตั้งแต่วันที่เจ้าออกจากแผ่นดินมิสราอิมจนกระทั่งเจ้ามาถึงสถานที่นี้เจ้าได้กบฏต่อยาฮูอา แม้ในฮอยบีเจ้าได้ทำให้ยาฮูอาพิโรธจนกระทั่งยาฮูอาทรงกริ้วโกรธเจ้าเพื่อจะทำลายเจ้า เมื่อข้าพเจ้าขึ้นไปบนภูเขาเพื่อรับแผ่นศิลาแผ่นพันธสัญญาที่ยาฮูอาได้ทรงกระทำกับพวกเจ้าข้าพเจ้าจึงอยู่บนภูเขาสี่สิบวันสี่สิบคืนข้าพเจ้าไม่ได้กินอาหารและไม่ได้ดื่มน้ำ แล้วยาฮูอาได้ประทานแผ่นศิลาสองแผ่นที่เขียนด้วยนิ้วพระหัตถ์ของเอโลฮิมแก่ข้าพเจ้าและบนแผ่นเหล่านั้น มีพระวจนะทั้งหมดที่ยาฮูอาได้ตรัสแก่พวกเจ้าบนภูเขาจากท่ามกลางไฟในวันแห่งการประชุม และต่อมาเมื่อสิ้นสุดสี่สิบวันสี่สิบคืนยาฮูอาได้ประทานแผ่นศิลาสองแผ่นแผ่นพันธสัญญาแก่ข้าพเจ้า แล้วยาฮูอาตรัสแก่ข้าพเจ้าว่าจงลุกขึ้นลงไปจากที่นี่อย่างรวดเร็วเพราะประชาชนของเจ้าที่เจ้านำออกจากมิสราอิมได้ประพฤติอย่างเสื่อมเสียพวกเขาได้หันเหกจากทางที่เราบัญชาพวกเขาอย่างรวดเร็วพวกเขาได้ทำรูปเคารพหล่อขึ้นสำหรับตนเอง และยาฮูอาตรัสแก่ข้าพเจ้าว่า เราได้เห็นชนชาตินี้แล้ว และดูเถิดพวกเขาเป็นชนชาติที่คอแข็ง จงปล่อยให้เราอยู่ตามลำพังเพื่อเราจะทำลายพวกเขาและลบชื่อของพวกเขาออกจากใต้ฟ้าสวรรค์และสร้างเจ้าให้เป็นชาติที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่กว่าพวกเขา ดังนั้นข้าพเจ้าจึงหันกลับและลงมาจากภูเขาและภูเขานั้นลุกไหม้ด้วยไฟและแผ่นพันธสัญญาสองแผ่นอยู่ในมือทั้งสองของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้มองดูและเห็นว่าพวกเจ้าได้ทำบาปต่อยาฮูอาเอโลฮิมของพวกเจ้าและได้ทำลูกวัวหล่อสำหรับตนเองพวกเจ้าได้หันเหกจากทางที่ยาฮูอาได้บัญชาพวกเจ้าอย่างรวดเร็ว และข้าพเจ้าได้หยิบแผ่นศิลาสองแผ่นและโยนออกจากมือทั้งสองของข้าพเจ้าและทำลายมันต่อหน้าต่อตาพวกเจ้า และข้าพเจ้าได้ล้มลงต่อพระพักตร์ยาฮูอาเหมือนครั้งแรกสี่สิบวันสี่สิบคืนข้าพเจ้าไม่ได้กินอาหารและไม่ได้ดื่มน้ำเพราะบาปทั้งหมดของพวกเจ้าที่พวกเจ้าได้กระทำในการทำชั่วในสายพระเนตรของยาฮูอาเพื่อยั่วยุพระองค์ เพราะข้าพเจ้ากลัวความไม่พอพระทัยและความพิโรธที่ยาฮูอาทรงกริ้วโกรธพวกเจ้าเพื่อจะทำลายพวกเจ้าแต่ยาฮูอาทรงฟังข้าพเจ้าในครั้งนั้นอีกครั้งหนึ่ง และยาฮูอาทรงพิโรธอาโรนอย่างมากเพื่อจะทำลายเขา ดังนั้นข้าพเจ้าจึงอธิษฐานเพื่ออาโรนในเวลานั้นด้วย และข้าพเจ้าได้เอาบาปของพวกเจ้าลูกวัวที่พวกเจ้าได้ทำขึ้นและเผามันด้วยไฟและทุบมันและบดมันให้ละเอียดมากจนกระทั่งมันละเอียดเหมือนผงฝุ่นและข้าพเจ้าได้โยนผงฝุ่นของมันลงในลำธารที่ไหลลงมาจากภูเขา และที่ตับเอาและที่มาซาและที่คิบรอดฮัตตาอาวาพวกเจ้าได้ทำให้ยาฮูอาทรงพิโรธ และเมื่อยาฮูอาส่งท่านทั้งหลายจากคาเดชบาเนอาโดยตรัสว่า จงขึ้นไปและยึดครองแผ่นดินที่เราได้ให้แก่เจ้าแล้วท่านทั้งหลายก็กบฏต่อพระโอษฐ์ของยาฮูอาเอโลฮิมของท่านและท่านไม่วางใจพระองค์และไม่ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ท่านทั้งหลายได้กบฏต่อยาฮูอาตั้งแต่วันที่ข้าพเจ้ารู้จักท่าน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงซบหน้าลงต่อหน้ายาฮูอาสี่สิบวันสี่สิบคืน เพราะข้าพเจ้าซบหน้าลงเนื่องจากยาฮูอาตรัสว่าพระองค์จะทำลายท่านทั้งหลาย และข้าพเจ้าอธิษฐานต่อยาฮูอาและกล่าวว่าโอ้ นายท่านยาฮูอาขออย่าทำลายประชากรของพระองค์และมรดกของพระองค์ที่พระองค์ได้ไถ่ ด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ได้นำออกจากมิสราอิม ด้วยพระหัตถ์อันแข็งแกร่ง จงระลึกถึงผู้รับใช้ของพระองค์อับราฮัม ยิชากและยาอาโคบอย่าทอดพระเนตรความดื้อรั้นของประชากรนี้หรือความผิดของเขาหรือบาปของเขา เกรงว่าแผ่นดินที่พระองค์ทรงนำพวกเราออกมาจะกล่าวว่า เพราะยาฮูอาไม่สามารถนำเขาทั้งหลายไปยังแผ่นดินที่พระองค์ทรงสัญญาแก่เขาและเพราะพระองค์ทรงเกลียดชังเขาพระองค์จึงนำเขาออกมาเพื่อฆ่าเขาในถิ่นทุรกันดาร และเขาทั้งหลายเป็นประชากรของพระองค์และมรดกของพระองค์ที่พระองค์ทรงนำออกมาด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์และด้วยพระกรที่เหยียดออก